สวัสดีครับมีเ,เพื่อนๆหลายคนนะครับถามผมมาว่าการขึ้นแผงโซลาเซลล์บนหลังคานะครับทำยังไงนะวันนี้เรามีคำตอบให้นะครับอันนี้เราก็ใช้เคนนะครับ25ตันนะครับแล้วก็จะมีโฟกลิฟต์นะครับไปตักแผนตักแผงนะครับแล้วก็จะมีพอกนะขึ้นมานะครับ โมบายก็ยกแผงนขึ้นแล้วครับการบอกเคสนะครับเราจะใช้สัญญาณมือนะเป็นการบอกนะครับว่าติดตังตำแหน่งไหนนะครับเราบอกแค่บอกเคสนิดนึงนะครับตอนนี้เราก็บอกเคสเรียบร้อยแล้วนะครับได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะตอนนี้ก็ทําการผูกนะครับเพื่อแกะนะครับอีกชุดหนึ่งก็ทาทาการล็อกแผงนะครับตอนนี้นะครับก็บรรากาศวันนี้นะครับก็รับประกันนะครับวันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทําการแกะเชือกออกจากลังนะครับข้างในก็คือแผงนะครับมีน้ำมันสามสิบเอ็ดแผงนะครับนี่เราใส่เกือบครบแล้วนะครับเหลืออยู่แถวเดียวนะครับนี่ก็คือเบื้องต้นนะครับของการขึ้นแผงนะครับเราก็พุนี้ก็จะจัดแผงอีกนะครับมีหลายขั้นตอนนะครับก่อเราจะได้นะครับได้การติดตั้งแผงขึ้นมาจากแผงนะคบ่อนข้างจะยากแล้วก็ร้อนนะครับแต่สำหรับวันนี้อากาศก็ค่อนข้างดีมากๆนะครับ งั้นก็ฝากคลิปไ้แค่นี้นะครับตัวแบกแบงแล้วนะครับสวัสดีครับ